สมเด็จวัดระฆังแท้เนี่ย เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วหลายอย่างมากๆนะครับ ทำเลียนแบบหรือว่าทำปลอมเนี่ยไม่มีทางเลยนะครับไม่มีทาง ผมยกตัวอย่างอย่างพระย้อนยุค รุ่นหลังๆที่สร้างขึ้นมาเนี่ย สมัยนี้ยังปลอมกันไม่ได้เลยครับ อ่า เพราะว่า ลักษณะ เด่นของ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับและก็หลายอย่างมากๆนะครับคุณไม่สามารถทำครบได้นะครับ โดยเฉพาะ เนื้อหาในองค์พระเนี่ย ไม่มีทางครับ ถ้าเขาปลอมได้เนี่ยเขาปลอมย้อนยุคแล้วเอาไปขายนี่ก็รวยตายแล้วครับอ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู เนี่ยยุคสมัยเนี้ย สมเด็จย้อนยุค